เมือแล้วบ่ โอ้ เพิ่นมานำแม่เนาะ แม่บ่นี่ โดย เดินทางปลอดภัยเด้อย่างมาอีกฝั่งหนึ่งครับพี่น้องตลาด อันนี้อีกโซนหนึ่งนะครับนี่ โซนอีกโซนหนึ่ง สิมีผักคือกันครับ ทางนี้ก็มีผักคือกัน ผู้สาวก็งาม อืม นะ งามคัก อืม บักพร้าวก็ยังมีคือเก่า เอ้า มาพ้อเลาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย คนงามอีหลีเด้อนี่เด้อ เลางามงามเด้อ เลามาซื้อบักพร้าวครับ อืม นะ เบิ่งดูนะ เป็นเลากินบักพร้าวนี่บ่เลาจั่งงามนะ เลาผิวดีดีครับ ผิวใส งามอีหลีเด้อครับเด้อ ไป ย่างเลาะ อันนี้ทาเล็บครับ เฮ็ดเล็บ อืม เบิ่งแยงความสวยความงาม เฮ็ดเล็บเด้อนี่เด้อ อืม สบายดี ซื้อเครื่องซื้อของผัก บักพร้าวนี่ก็หลายเด้อครับอยู่นี่ อือ มีบักพร้าว ธุรกิจบักพร้าวนะครับ อู้ ข้างในพี้แหมพี่น้อง บักกล้วย กล้วยครับนี่ บักกล้วย อันนี้เป็นผักนะครับ ประเภทผักหอม กระเทียม หอมหอม หอมหอม อันนี้แม่ค้าคนงามเด้อครับเด้อ แม่นสาวสะหวันนะเขตอยู่บ่ บ่ โอ้ สาวสะหวันนะเขตนี่งามอีหลี สาวเหนือ สาวเหนือบ่ โอ้ เราคือรู้จักว่าเป็นสาวเหนือ เจ้าอยู่ทางเหนือพู้นบ่ ปากซัน โอ้ เราเพิ่งไปมาเดะปากซัน อืม เรามักมักตลาดเช้าปากซันก็คักคือกันเนาะ ใหญ่คือกัน นี่สาวปากซันเด้อครับเด้อ ขอบใจเด้อ ต้องฮ้องเลาว่าคนสวยนะ เลาจั่งสิขายให้ คันเราบ่ฮ้องว่าคนสวยเลาบ่ขายให้เดะ นะ บักฟักก็มี บักพร้าวก็มีเด้อครับเด้ออยู่ข้างในนี่ บักเผือกก็มี อันนี้แม่ค้าเด้อครับ แม่ค้านี่บ่ได้ขายครับ เพิ่นมาขาย เพิ่นมาขาย เพิ่นบ่ได้มา เพิ่นบ่ได้มา เพิ่นบ่ได้ขายอะนะ อืม นั่นก็แม่ค้าคือกันเด้อครับเด้อ เลือกเอาโลด อันนี้ลูกค้าครับย่างมานี่ นี่ โอ้ กำลังกินข้าว อืม กำลังกินข้าวอันนี้ กำลังกินข้าวแซ่บๆ ข้างในสิเป็นประเภทแบบว่าส่งนะครับพี่น้อง ขายส่ง ขายปลีกก็ขายครับ แต่ว่าสิเน้นเป็นเน้นส่งนะครับนะ ข้างในนี่สิเน้นส่ง อืม โอ้ ข้างใน เน้นส่งเลยข้างใน จั่งใดยาย ฮะ ช่วยกันพี่น้องเอ้ย ช่วยกันช่วยกัน คนละเล็กละน้อย สบีดาย สบายดี ไปเที่ยวงานแล้วบ่ บ่ไป คือบ่ไป บ่คักบ่ บ่อยากไป คนมันหลาย โอ้ แม่นความลาวอีหลี คนหลายอีหลีเนาะ เต็มเลยคนเมื่อคืนนี่หลายหลาย อืม บุ่มบั่มบุ่มบั่มตีกลอง โอ้ย อาชีพเบิ่งแยงความสวยความงามนี่ครับ หลายหม้องแล้วครับผ่านมานี่ ดูแลความสวยความงามของเล็บเด้อครับเด้อ โอ้ คักๆๆๆพี่น้องเอ้ยนี่ เพิ่นเบิ่งแยงอย่างดีเลย เล็บแหล่เล็บดำคืออ้ายปีเตอร์นี่ก็เฮ็ดได้เดะนี่เนาะนี่ หึ เฮ็ดได้บ่จั่งซี้
ได้
ได้เนาะ คิดค่าบริการเท่าใด
ประมาณเท่าใดแหละ ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท เป็นเงินไทยห้าสิบบาทเนาะ ครั้งหนึ่งหั้นใด ทั้งเล็บตีนเล็บมือบ่หรือเล็บเฉพาะเล็บมืออย่างเดียว ทุกอย่างเลย
โดย
โดย โดย นี่ครับ ห้าสิบบาทครับบริการแบบนี้ เบิ่งแยงให้เล็บมือเล็บตีนเราสะอาดเด้อครับเด้อ เพิ่นใส่ใจขนาดครับแม่ค้าคนมาเฮ็ดนี่ก็งามงามงามผิวพรรณเลาดีขนาดเดะ อืม ข้างในตลาดพี่น้อง ป๊า ก็ใหญ่อยู่เดะครับข้างในนี่ก็ดาย อืม อืม
มีข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวก็มาเด้อ ออเดอร์ตอนแลงซื้อได้ซื้อได้
บ่แม่นครับหม้องนี้ บ่แม่นร้านเฝอ
เออเวลาข้อยข้อยสิให้เอาขึ้นรถเอื้อยข้อยซะ
บ่แม่นร้านเฝอ
นั่งนี่ก็ได้ลูก เบอร์หนึ่ง ใส่แต่ผักบุ้งเด้อ
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บ ขอโทษนะผมมาจักอยู่ไสพี่น้องเอ้ยมาหายังย่างหาบ่เห็นอยู่ เพิ่นบอกว่าร้านเฝอ ก็มีแต่ร้านเฝออยู่นี่เต็มอยู่ แต่ว่าอยู่ร้านใดเท่านั้นล่ะครับ อันนี้ก็ร้านเฝอคือกัน เออ มีเฝอคือกันข้าวเปียกคือกันเด้อ ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์ว่าซั้น โอ้ แสดงเพิ่นเคยมากินอยู่เดะนี่เนาะ สบายดี
บ่หากะมากินเทื่อแรก
เทื่อแรกบ่ เอาลองชิมจักคำเบิ่งดู
แซ่บแซ่บแซ่บ
รสชาติเป็นจั่งใดแซ่บเลยบ่
แม่นแซ่บหลาย
โอ้การันตีเลยเนาะ อืม นี่นะครับร้านขายเฝอนะ เป็นร้าน ร้านเฝอร้านเดียวกันบ่บุนี่
แม่นร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันเนาะ
อาหารตามสั่งก็มี
แม่ค้าก็งาม อาหารตามสั่งก็มีเด้อครับเด้อ แม่ค้างามๆ คนมากินก็สวยๆครับ สบายดี เคยมากินบ่ร้านนี้
เคย
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเนาะ ขาประจำเลยเนาะ อืม ได้การ ก็ไปนำหาคนอยู่ โอ้ พู้นดิ เห็นแล้ว บ่าวเดชครับ บ่าวเดช เพิ่นโทรนำลุงอ้ายปีเตอร์มากินนะ พี่ สองคนเพิ่น โอ้ย
มามามา
ย่างหาอยู่นี่ แซ่บบ่
แซ่บหลายเด้อ
ข้าวเปียกเนาะ พู้นน่ะ ก็สิแซ่บของเลาอยู่ดอกพู้น
แซ่บ
หมวกใหญ่ขนาดหมวกเลา
อืม
ขอนั่งนำแหน่เด้อ
นี่โฆษณาให้ไม่เท่าพ่อแน่ผมขายข้าวเปียก
ไส โอ้ พู้นน่ะร้านข้าวเปียกเลา คนหลายขนาดใดพี่น้องเอ้ย เป็นร้านแบบนั่งอ้อมเลย นั่งอ้อมวงอะนะ กินแบบอ้อมวง นี่ อันนี้แซ่บนี่ เอาลองชิมดู
อันนี้เป็นหยัง
ฮะ ซาลาเปาทอด
ซาลาเปาทอด
เออ
เหมือนโรตีบ่
บ่ ซาลาเปา เอาชิมเบิ่ง
อือหือหอน
ร้อนเด้อ เป่านี่ เออ
ต้นไก่อย่างวะแซ่บ
แซ่บบ่
ใส่หยังอันนี้
อ่า เห็นบ่ อ้ายว่าแซ่บ เอาลองชิมดูเจ้า
ชิมไหมชิมไหม
ลองชิมแหม ข้อยซื้อมาเมื่อกี้นี่
ผู้ให้ผู้สาวชิม
ฮะ สบายดีแม่ค้าคนงาม อืม มาฮอดแล้วครับ ฮอดบ่าวเดชแล้วก็เลยเอาซาลาเปาทอดนี่มากิน
เป็นอะไรรสชาติ
เอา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 ฮะ
<laughs>
หยอกเรา เอา เอาข้าวเปียก เอาแบบข้าวนี่ อืม
เป็นอะไรลุงปีเตอร์
แซ่บคือเก่า
แซ่บเก่า
แซ่บคือเก่า
ซาลาเปาทอด
แม่น ร้านนี้เรากินประจำ
อืมกินประจำฮะเนี่ย
แซ่บแซ่บเลยกินนำแหน่นะ
แจกแจกเอาเลยครับผม
อืม
แซ่บหลายเด้อ
แซ่บ การันตีเลย
ข้าวเปียกหม้อใหญ่แม่ค้ายิ้มงามตลาดตลาดตลาดสะหวันไซตลาดใหญ่นะครับผมใจกลางเมืองเลยเด้อ
มาล่ะข้าวอ้ายปีเตอร์
อยู่ข้างหลังงาม
ถ้วยบักใหญ่ ดีแต่เลาบ่ใส่กะละมังมาให้เนาะ คันเลาใส่กะละมังมาให้เลาสิประชดข้อยเดะข้อยว่า
ไม่หลายอีหลีข้าวเปียกเจ้านี่
อันนี้ผู้สาวมากินข้าว ข้าวเปียก กินเฝอ อืม คักๆๆ เป็นไดคือแซ่บแท้เดี๋ยวนี้หึ
แซ่บหลาย
อืม
พี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเที่ยวสวรรค์เด้อเฮ้ย
อืม
เบิดมือเลยวะเนี่ย
คำขวัญเนาะเออ ปล่อยโปรโมทให้แหล่งท่องเที่ยวเจ้า
เอาเอาจักหน่อย พอได้ ให้พี่น้องได้เห็นนำกันว่ากินอีหลี ข้าวเปียกแซ่บ เนาะ เลาบอกว่า ซิมซะก่อนเดะจั่งปรุงเลาว่า
โอ้ เพราะว่ามันแสบแล้ว
ว้า แซ่บอีหลี
แต่ฮอด
อะฮะ แซ่บ สมความกับเลาเว้าอีหลีของเลาแซ่บ
เออ
แซ่บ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  <laughs>
<laughs> แสบกว่านี้ก็มีแต่แม่ค้าเท่านั้นแหล้ว
แม่นแม่ค้าแห้งแซ่บ
เออ
ใส่นุ่ยค่ะ โอ้ยแล้ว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 ใช่ปะ ไปไหนมา ค่ะติ๊กเอาไปให้อยู่ด้วยนี่ค่ะ
มาเด้อผู้สาวกินข้าวเปียก
สาวมาซื้อข้าวเปียกพี่น้องเอ้ย
มาซื้อหยังมานี่นะ
ข้าวเปียก
ฮะ
ข้าวเปียก
เจ้าอยู่ไสหือ
เมื่อคืนนี่ดิ
เราเห็น
ขายเครื่องอยู่พุ่น
โอ
เราเห็นเจ้าอยู่ไสเมื่อคืนนี่
้
เมื่อคืนนี่อยู่สวรรค์ซันเฟน
แม่นนั่นแหละคนที่ถ่ายรูปอยู่เนาะไอ้ไปถ่ายรูปมา
อืม
แม่น
อืมน้องซื้อหยังบอกคนอีกทีนึงนะ
ซื้อทิพย์
น้องทิพย์
อืม
เดี๋ยวเด้อไอ้ลืมไม่
<laughs>
บ่แม่นบ่แม่นน้องทิพย์อันนี้ฮะคนแรกฮะ
คนถ่ายรูป บอกไอ้นั่นถ่ายรูปให้ดิ
แม่นแม่นเมื่อคืนนี้
เออ
เขาติดตามจะอยู่ใน
อืม
YouTube
เห็นไหม
แฮ่งงามเนาะมื้อนี้เนาะ ได้มีโอกาสกินข้าวกับสาวงามครับพี่น้องครับ
เนาะน้องทิพย์เนาะ เอากินข้าวก่อนเอา
โดย
เออกินข้าวกับสาวงาม อยู่ที่ตลาด
ได้การเลยน้องทิพย์เป็นนางเอกให้อ้าย
สวรรค์ไซนะครับตลาดสวรรค์ไซเป็นข้าวเช้าครับมื้อนี้ครับ
ลงเลย
อ่ะน้องทิพย์นี่ซิมให้อ้ายปีเตอร์แหน่นี่อ้ายปีเตอร์ซื้อมาฝากนี่
เออซิมให้แน่ซิมให้แน่
อืม โอ้ อันนี้เขาเขาฮ้องว่าซาลาเปาทอดบ่
แม่น
เนาะ
ซาลาเปาทอดของร้านป้าเขาแม่น
ซาลาเปาทอด แม่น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 อ้ายซื้อซอยเลา
อืม
หลายเติบอยู่เดะแล้วก็ซื้อ
แสดงว่าจะซื้อประจำ
แซ่บ
ซื้อฝากคอนคุณตาที่ขายผักอยู่หั้นนำ
แม่นแซ่บ
ให้เพิ่นได้กินแซ่บเนาะ
แซ่บ
อืม
ของป้าน่ะ
ว่าง่ายๆว่ามาตลาดสวรรค์ไซก็มีหยังให้เรากินหลายอย่าง
แม่นเสื้อผ้าเครื่องใช้เครื่องสอยผักหมี่ซีซอมเครื่องทุกประเภทอยู่ในตลาดมีครบจบบ่อนเดียวเลย
เนาะ โอ้
รถโดยสอกโดยสารหยังก็มีหมด
อยู่นี่เลย
แม่นเครื่องหยอกเครื่องเย็นอิหยังมีหมดตู้หยอก
อืม
สุดยอดตลาด
ตู้เย็นแม่น แม่น
สวรรค์ปีท่องเที่ยว
แม่น
มาเที่ยวบ้านสวรรค์เด้อเฮ้ยเด้อ
มาเที่ยวสวรรค์เด้อเฮ้ย
เออ ตบมือให้ตบมือให้ อืม
นี่ก็เป็น
มาเที่ยวเมือง
หมอก็เป็นดาราแหละนี่นะ อาจจะปั้นเป็นดาราดอกเป็นลุงปีเตอร์เนาะเอาเป็นลุงปีเตอร์เนาะ
โดย
อืม เป็นบอลนางเอกมิวสิกวิดีโอ เออนี่แหละเหมาะนะลุงปีเตอร์เอ้ย
เนาะ
อืม
สิเอาเพลงหยังล่ะ เพลงแรกให้เลา สาวสวรรค์
มักง่าย
สาวสวรรค์อย่าหวั่นไหว
โอ
เนาะใส่ชื่อเพลงนี้ดีกว่า
้
เดี๋ยวอ้ายสิแต่งเอง สาวสวรรค์อย่าหวั่นไหว เห็นหนุ่มไทยอย่าฟ้าวใจร้อน นี่ เออ เบิ่งเพิ่นกินข้าวเปียกซะก่อนพี่น้องเอ้ย สาวสวรรค์สิกินจั่งใดนะครับข้าวเปียก กินคือเรากินอยู่บ่ เออ คันเพิ่นกินคือเรากินก็สิบ่เป็นหยังนะครับ คันเพิ่นกินแปลกประหลาดกว่าเราก็ยอม เออต้องยอมล่ะครับต้อง
ทำใหญ่เลยเด้อบ่ต้องเกรงใจ
อืม เพิ่นกินช้า บรรยากาศสดๆเลยครับ อยู่ในตลาดนี่ครับพี่น้องครับ เออ พอดีน้องทิพย์เพิ่นมากินข้าวเปียกพอดีพอดีเลยได้ลมกันเนาะ
ไอ้สาวมีน้ำบ่ครับ
แล้วก็ได้รู้นะครับ หลายๆอย่างที่อยู่ในตลาด
น้ำขวดมีบ่
รวมไปถึง
เอามาให้เลย
นะครับ คนที่น้องทิพย์เพิ่นบอกว่า
สี่ขวดนี่ขวดน้อย
เพิ่นมักอะนะเออ สเปกที่เพิ่นมักเพิ่นบอกว่าบ่มีเฒ่าบ่มีเด็กน้อย ไผก็ได้เบิด
อืม
แต่ว่าขอว่า
เรียกได้
ให้ดูแลเราดีเนาะ น้องทิพย์เนาะ
แม่น
ดูแลเราดีแล้วก็เทกแคร์เรา
กินกับมากินนุยนำกันเด้อ
เอ้ย
เรามาคนใส่หมวกพิเศษเลย
บ่ ที่สำคัญคือ อย่าเจ้าชู้ เราย้ำขนาดเลยครับนี่ บ่มักคนเจ้าชู้เนาะ
แม่น
บ่มีเวลาให้กันเนาะเจ้าสู้เนาะ ต้องถ้ามีผู้เดียวมีเวลาทุ่มเทให้เนาะ
แม่น
แม่นแหละ จักสิเอาใจไผ อืม คืออ้ายนี่แล้วบ่ได้เจ้าสู้เนาะ
เพิ่นปรุงอยู่บ่นี่
ปรุงแล้ว
ปรุง โอ้ ใส่บักพริกเนาะ มันเป็นอิหยังนี่เส้นข้าวเปียกบ่
มักกะโรนี
มักกะโรนีบ่
มักกะโรนี
โอ
ต้มนุยเพิ่นว่าสวรรค์เราเอิ้นต้มนุยไทยก็กะโรนี
้
ตลาด ตลาด
สวรรค์ไทย
สวรรค์ชัย ใส่สไลด์ไม่เป็นไรบอก
ฮะ
สระไอนี่บอก
โดยแม่นสระอา
ซอสางรอยักษ์
ใช่
เออ มียอยักษ์ไหม ผมมีไส้ซื่อๆแน่ตลาดสวรรค์
โดย
ตอนนี้นะครับ อ้ายปีเตอร์ก็มีบุญวาสนาจักน้อยหนึ่งนะครับ ที่ได้มีคนงามมานั่งกินข้าวอยู่ข้างๆนะ น้องทิพย์คนสวยหั่นล่ะนะครับ
เป็นคนสวย
ดีใจหลายเด้อที่ได้รู้จักกันนะ เป็นพี่เป็นน้องกันได้เนาะ เป็นอ้ายเป็นน้องกันได้นะครับ เพราะง่ายๆว่าไปพุ่นกินปลามาพี่กินข้าวน้ำเคยเที่ยวยื้อยองยามพี่น้องเอ้ย
อืม
อย่าลืมนะครับ ช่วงนี้มีเทศกาลดีๆนะครับ มาเที่ยวสวรรค์เด้อเฮ้ย
เฮ้ย
แม่น
เอาเว้าดิ
มาเที่ยวสวรรค์เด้อเฮ้ย
เฮ้ย <laughs> มาพี่น้องมาเที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวจบจากทริปนี้นะครับเฮาสิพาพี่น้องไปเลาะคักๆไป
ครไกรสอน นครไกรสอน
กอไอไกสอนสอน
แม่นแม่นแม่น
อนสอน
พิมพ์แบบตายตามโตเลยนะ
แม่น อนาคต
เพิ่นไปไหนนะเพิ่นสิพาไปฮ้าน
ไปห้าน
ไปฮ้านเพิ่น
ห้านหมอลำซิ่ง
โอ้สิพาขึ้นฮ้านหมอลำซิ่งบ่
ไปเต้นหน้าห้าน
เอา
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วไปครับน้องทิพย์เพิ่นสิพาไปฮ้านเพิ่น
ไปซะ
ไปเยี่ยมชมฮ้านเพิ่นมาแม่บ่าวเดช เออเอามาเนี่ยเอามาเนี่ย เอามาเนี่ยเอามาเนี่ย ปล่อยดิ เออ <laughs> ย่างนำหลังเพิ่นไปครับ เพิ่นสิพาไปเยี่ยมไปยามฮ้านเพิ่น น้องทิพย์ นี่ฮอดละ
โดย
นี่ครับน้องทิพย์ อันนี้ฮ้านเพิ่นเนาะ
แม่น
นี่ครับนี่มาฮอดก็ขายเลยครับพี่น้องเอ้ย ป้าขยันขนาด มาถึงปุ๊บก็ขายปั๊บเลย
เดี๋ยวบอกแก
นี่ครับ
เดี๋ยวหันออก ขายประเภทพวกนี้แหละ
นี่ทำอันนี้ทั้งเบิดเลยบ่นี่บ่
บ่บ่แม่นมีแต่ห้านนี่
สบายดี
ทางทั้งพี่บ่นี่บ่คุณแม่คุณแม่บ่
สบายดี
แม่นอันนี้แม่อันนี้
อ๋ออีแม่สบายดีอีแม่
สบายดีแม่
สวัสดีครับแม่เฒ่าแม่เฒ่า
สบายดี
มื้อนี้บ่าวเดชนครพนมมาเที่ยวเออสิมาถามว่า เรื่องค่าดองเฮาเอาเท่าใด <laughs> เว้าหยอกเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
สบาย
นี่ฮ้านน้องทิพย์ก็มีบักพริกเนาะ เออมีบักพริกนะ มีบักพริกมีหอม อืม มีบักพริกมีหอมมีหอมใหญ่
เด้อห้านน้องทิพย์ครับผมขายเครื่องของหลายเด้อพี่น้องเด้อ
กระเทียม อ่า นี่ ฮ้านน้องทิพย์ก็ได้
ครับ
อ้าว ได้ฮู้จักแล้วครับพี่น้องครับอย่าลืม
อ้าว
แวะมาอุดหนุนนี่เด้อครับเด้อ อืมบ่าวเดชเจ้ามาอุดหนุนนี่เด้อ
มาแหละเนาะ
เออ
โดย
ฝากเอฟซี
น้องทิพย์
มาอุดหนุนใส่น้องในเด้อน้องขายประเภทนี้แหละ
เออ ฝาก เอฟ ซี เนาะ ฝาก เอฟ ซี ทุกคนเนาะ
เออ
โดยฝาก
อันผู้ใดที่ว่ามาเที่ยวสะหวันนะเขต ก็ให้แวะมาตลาดสะหวันไซ
แม่ แม่น
แล้วก็แวะมาหาน้องทิพย์ได้
โดยมาหาน้องได้เด้อ
มาซื้อของมาซื้อเครื่องซอยเนาะ
มาซื้อเครื่องใส่เด้อมีแต่เครื่องงามๆขายข้าวคั่วผักเทียมปอกประเภทดองประเภทอันแครอทแครอทก็มีหัวจิงขอกจิงไข่แล้วก็
เว้าเลยให้โอกาสเว้าเอาเว้าขายอย่างแน่มีอย่างแน่ อืม เออเว้าเลยเว้าเลย
แล้วก็ มักหนอก มะนาวแล้วก็หัวข่าหัวขิงผักบัวใหญ่กระเทียมมีครบเบิด
เออ
สรุปแล้วมีหมด
หมักหลอกหมักเล่นมีเบิดทุกอย่าง
ขาดอย่างเดียวหม้อ
ค่ะอย่างเดียวคือหมอ
โอ้ มีฮอดแม่เฒ่าผู้ใดอยู่นี่นะเออแม่เฒ่าพ่อเฒ่าคอยอยู่ไส
พ่อเฒ่าอยู่เฮือนพ่อเฒ่า
อยู่เฮือนเนาะเออมีแต่ลูกสาวนะครับผมน้องทิพย์กับแม่เฒ่านะครับผมขายเครื่องขายของนะครับผมตามภาษาแม่ย่าแม่ยิ่งนะครับผมมาซื้อซอยเพิ่นเด้อ
อืม
มาซื้อซอยแม่ค้าต้นน้อยๆหน่อยเด้อ
พี่น้องเอ้ย เนาะ
โดย
อืมนางเอกมิวสิกวิดีโอบาวเดชนครพนมนะครับผมนี่ครับผม สินค้าขายของหลายหลายพี่น้องเอ้ย
อะ ขายของดีๆแล้วเด้อ
โดย
เอาร่ำรวยร่ำรวยเด้อแม่เด้อ
โดยขอบใจ
โดย ขอบใจขอบใจ
ร่ำรวยเลยน้องทิพย์เด้ อขอบใจคือกัน
ขอบใจ
อุ้ยพี่น้อง เขียดเขียดเขียด เขียดน้อยพี่น้องสบายดี
สบายดี อัน
เขียดน้อยเขียดน้อย
เจ้าอัน
อืม
เจ้าผ่านไทยแลนด์บ่ครับ เจ้ามาจากไทยแลนด์
แม่น
อ่าอยู่มุกดาหารบ่ครับ
อยู่นครพนมพู้นเดะ
อ๋อ
อืม
การถ่ายทำนี่ผ่านแถลงข่าววัฒนธรรมอยู่บ่ครับ
แม่นแม่นแม่น
ผ่าน
แม่น
ครับ เออสำหรับเรา เราสวรรค์นี่ให้ ให้ผ่านแถลงข่าววัฒนธรรมเด้อก่อนถ่ายทำ
โดย เอา
คนงาม
สิเมือแล้วเด้อ
โด
สิเมือแล้วสิเมือแล้วเอาของมาฝาก
ย โอ้ขอบคุณค่ะ
เอาพากันกินนำกันเด้อ เออ กินนำกันเด้อ
ร้าน
สบายดี
มาเที่ยวสวรรค์
โดย
อันแบบว่าเฮา
กับคนเป็นคนใจดีคือคนสวรรค์ได้
เฮาการถ่ายทำนี่
ได้
แบบว่าไปเฮ็
ฮ่าฮ่า
คนสวรรค์น่ะใจดีเด้อ
ดหยังอันนี้เก็บข้อมูลเฮ็ดหยัง
โดยโดยสบายดี
มาเที่ยวสวรรค์ในเขตได้หลายเด้อ
โด ย นี่ครับ หาเลือกเสื้อผ้าหน้าแพรไปใส่ได้
แม่บอกไม่เท้าไม่เท้า
โอ้ เขียดน้อยพี่น้องเอ้ยนี่ อืม ขีดละสิบเนาะ ขีดละสิบพันกีบ ขีดละซาวบาทพี่น้องเอ้ย เขียดน้อย ขีด เขียดละ เขียดทรายบ่เขาฮ้องเนาะ
บ่เขียดน้อยบ่เป็นเขียดทราย
เขียดน้อย อืม เขียดน้อยเด้อพี่น้องเด้อ
นกน้อยอ้าย
นี่ผึ้ง
เจ็ดโตซาว
ผึ้ง มีนกน้อยพร้อม นกน้อยก็มี
ปลานิ่งไม่เสือน้อย
อาหารบ้านๆเราเลย อืม แมงแคงก็มี ผู้บ่าวครับ ผู้บ่าวมาซื้อแมงแคง
เก็บขาค้ำบอก
เอาไปเฮ็ดหยังกิน
เอามาแก้วกิน
เฮ็ดแจ่วบ่
บอกค้ำกับค้ำเอาเนาะแม่ค้าเนาะ
แจ่วแมงแคงเนาะ อือ
แม่ค้าได้ขายยังน่ะ
เราซื้อแมงแคงนี่ คักๆเลยแมงแคง
ขาย <laughs> เนาะ
อืม ซื้อแมงแคงเมือแจ่วว่าซั้นเลาว่า
เฮ้ยผมมักได้คนขายใหญ่นะ
เออ
เออ
สิแซ่บของเลาอยู่เดะล่ะ
ป้า
เห็นว่าก็ได้
โอ้ยแม่ค้ามากขนาดเลยแม่ค้านี่นะ
อืม
สุดยอดเลยเจ้าคือหู้ผมมักของใหญ่ นั่นแหละนั่นแหละเอาติดตามให้เพิ่นเด้อเอื้อยเพิ่นนี่นะ
อืม ไข่มดแดง
สาวพันเหรอ
ไข่มดแดง ไข่มดแดงครับ
ไข่มดแดง จะกินไข่มดแดงอะลูก
โอ้ นอกจากไข่มดแดงยังมีแมงจีซอนด้วยครับ
แม่น
ยวบยาบยวบยาบอยู่พี่น้อง
โตกับจะว่ากว้าง
โอ้ย พู้นน่ะ แมงจีซอนพี่น้อง โอ้ สุดยอด
เอามาจากแล้วคือพอ